ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชม ราคางัว ตลาดนัดครับผม มื้อนี้ตลาดเปิดใหม่เด้อครับเด้ออยู่บ้าน
หนองสองห้อง
หนองสองห้องครับผม
ตลาด
หนองสลานะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปชมครับผมบรรยากาศอยู่ในสนามอันนี้เพิ่นเปิดมา2เที่ยแล้วครับนัดนี้เป็นนัดที่2เด้อครับเด้อ ก็ตรงกับวันอาทิตย์เนาะครับเนาะ
ครับวันอาทิตย์
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปสอบถามครับผมไปเลยครับ เด้อบรรยากาศอยู่ด้านหน้ากองอำนวยการครับผม อันนี้คุณพ่อแกนอยู่บ้าน
บ้านหนองสลาครับ
แต่ว่าบ้านนี้เป็นตลาดนัด
บ้านหนองสองห้องนี่เปิดตลาดนัดไหมครับนี่นัดที่สองครับ
ครับผมผู้ใด
เปิดทุกวันอาทิตย์ครับผู้ใดสนใจครับเอางัวควายมาขายนี่เลยครับเพิ่นเปิดนัดที่สองมื้อนี้ เพิ่งเปิดครับแต่ว่าคนก็หลายเจอควายก็หลายอยู่ครับตลาดนัดเปิดไหมครับอยู่ตำบลนาเพียงบ้านหนองสองห้องครับหนองสลา
จังหวัดหนอง
จังหวัดหนองบัวลำภูต่อเขตกำนนสังครับ ครับ
นะครับ
15
เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปชมก่อนเลยนะครับเด้อ นี่นะครับเด้อ FC ครับผมอยู่ในตลาดครับผม นัดนี้เป็นนัดที่สอง พี่น้อง FC หรือว่าผู้ใดอยากจะเอางัวเอาควายมาขายเด้อครับเด้อ นี่ครับผมบรรยากาศ กับบ่หลายบันไดครับผมก็เริ่มนะครับ นัดนี้เป็นนัดที่สอง งัวควายครับผม เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปชมโคมแรกเด้อครับเด้อ นี่ครับผม
ต่อได้เบิดมือ เปิดไว้15ครับ
อันนี้แม่ลูกที่พ่อ
แม่ลูก ลูกช้างอุดรครับ ออกวันที่ 19
เป็นลูกช้างอุดร
ช้างอุดรบ่ต่ำหรอกครับนี่
มีใบพร้อมนะ
มันอ้วนขึ้นมา มันบ่แม่นตัวจังซี่หรอกครับ
ความสูงสูงเท่าไหร่คุณพ่อ
สูง 136 37 นะ
136 37เด้อครับเด้อ นี่ครับผมตัวนี้เป็นลูกช้างอุดรครับผม
ช้างอุดรครับมีใบมีหลอด
เบิ้งหัวโหนกโน้นดีครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ ชัดเจนนะครับผม ใบนี้เป็นใบลูกนะพ่อเนาะ
ครับใบลูกครับช้างอุดร
นี่ครับผม ช้างอุดร
ครับ
เพิ่นเฮ็ดใบไม้เด้อพ่อ
เออใบไม้ ได้ไม้จังซี่เด้เขาเจ้าก็สิใบไม้
บ่ คมนี่เปิดไว้เท่าใดก็
15
150,000
ครับ 150,000ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เอาเบอร์โทรศัพท์ให้คุณพ่อ
093
093
0580
0580
967
967เด้อครับเด้อ
หนองสลาครับตำบล
นี่ครับผม ราคานี่ต่อรองได้บ่คุณพ่อ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีนะครับเด้อ ออกได้อีกมื้อแล้วครับเนี่ย
ออกได้เดือนกว่าครับ
ได้เดือนกว่าเด้อครับเด้อนี่ครับผม ควรตกสวงดีครับผมเบิ่งวันไทยเด้อครับผมโอ้ยจำมั่มดีครับ ผู้ใดสนใจนะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามพ่อแคนหนองสลาได้นะครับผม ครับ ราคาเนี่ย เขาก็ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ครับ
นะครับผม 150,000
150,000ครับ
นะครับผม เอาคุณพ่อครับผม
ครับ
มันๆเด้อครับเด้อครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปสอบถามครับผม พี่ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับผม
เปิดไว้ 85 ครับ
เปิดไว้ 85,000 แล้ว เป็นสายยังครับผม สายเพชรอุดรนะครับเด้อนี่ครับผมความสูงเท่าไหร่ครับ
133
133
ครับผมตรวจมดลูกข้างไทยเรียบร้อยครับประมาณ
สถานะตอนนี้ท้องว่างบ่หรือว่า
ครับว่าง
ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ข้ากล้องดิ
ครับผมสูง133มาดิ
จับไว้ไหม ไปเอา
นี่ครับผมเป็นควายแม่สาวหรือว่าจังไงครับ
ผ่านลูกนึงแล้วครับ
ผ่านมาได้ลูกหนึงแล้วเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผมเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ก็
85 ครับ
85,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
098
098
595
595
8395 ครับ
8395เด้อครับเด้อควายเฮาอยู่ไสครับนี่
บ้านวังเงินครับ
บ้านวังหมื่นนี่นะครับ ผู้ใดสนใจครับผมได้ลูกมาตัวหนึงแล้ว ครับผมท่านใดก็กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ โอเคครับผมมันๆนะครับ นี่เด้อครับเด้อเป็นควายแม่นางหน่อยครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาดีครับผมความสูงเท่าไหร่ครับนี่
ผมสูง 122 ครับ
122นะครับเนาะ
บ่ขาด 122 บ่ขาด
122นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีเด้อครับเด้อเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
ไป52ครับผู้ต่อเก่งก็ได้ถือกผู้ต่อบ่เก่งก็ได้แพงครับ
มีเบอร์โทรป่ะ
เบอร์โทร 063
063
712
712
2131 ครับ
2131นะครับเนาะควายเขาอยู่ไสครับนี่
บ้านหนองสลาครับ
อยู่บ้านหนองสลาเนี่ยครับบ้านตลาดเนี่ยครับผม
สิต่อตอนนี้ฮอตเวนตกดิน35ได้วะ
<laughs> นี่นะครับเด้อเพิ่นกำลังต่อกันครับผม โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ ครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่คุณพ่อ
35,000 ครับ
35,000ต่อรองได้บ่ครับผม
ต่อได้ครับ
นี่นะครับเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งตา
ครับ
<laughs> ไม่หน่อยเพิ่นคักแต่ นี่ครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยคุณพ่อ
098
098
793
793
6685
6685นะครับเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
35,000 ไหม
35,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
นี่ครับเด้อควายของอยู่ใส่คุณพ่อ
นี่บ้านของพ่อบ้านธาตุนี่แหละครับ
ของโป้นี่นะครับเนาะเอาโอเคครับคุณพ่อมันๆนะครับเด้อ
สายเพชรสายเงินมันเงินไทยปอบไอ้ตัวมันหลาย
นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์งัวครับผม เป็นสายเลือดอย่างคุณพ่อเนี่ย
ของบัก
บิ๊กแดง นี่นะครับเด้อควายได้งัวเขาได้ปีละคุณพ่อ
ปี 9 เดือน
ปี 9 เดือน พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ก็ 100,000เอาเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวคุณพ่อ มีเบอร์โทรศัพท์บ่ โอเคครับคุณพ่อ บ่เป็นหยัง หันทำอะไร นี่เด้อครับเด้อ มาชมครับผม ตัวนี้อายุได้กี่ปีแล้วคุณพ่อ
กล้วยวันเลยน้องครับ
บอนได้น้องนะครับเด้อ คอแง่คอตันดีครับผม ยาวดีครับผม ตัวนี้พ่อสิเปิดราคาเท่าไหร่
95 ครับ
95,000 นะครับเนาะ เป็นสายเลือดมาใส่คุณพ่อตัวนี้
สายเลือดอุดรนะครับ
นี่นะครับเด้อ เนื้อหนังดีครับผม เต็มดี ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ นี่ครับ ควรหาบเงินหาบทองเด้อครับเด้อ
ก็สิสายเพชรอุดรตัว
หัวโหนกนุนดีครับผม คอใหญ่คอตันดี เล็บแข้งเล็บขา เอาเบอร์โทรศัพท์นี่คุณพ่อ
093
093
0580
0580
967
967 ครับผม
แก่นหนองศาลาครับ
นี่นะครับเด้อ ชัดเจนครับผม
บ่ บารมีหนองศาลา บารมีหนองศาลา พ่อบ้านเพิ่นไง
นี่ครับผม มันๆ เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับผม นี่นะครับผม แม่ลูกเนาะพ่อเนาะ ลูกผู้ลูกแม่ครับผม
แม่ครับ
ลูกแม่ครับผม แม่นี่สูงเท่าไหร่พ่อ
ประมาณ 135
35 36 เด้อครับเด้อ ขวัญดีครับผม ขวัญหาบเงินหาบทองครับผม แม่ลูก ลูกแม่ ครับผม ลูกสาวนี่เป็นลูกของพ่อเลยครับเนี่ย พ่อคุ้มฝูงเขานี่นะพ่อเนาะ นี่ครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีเด้อครับเด้อ พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
97
97,000 ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยคุณพ่อ
0626
0626
957
957
110
110 นะครับเนาะ
ครับ
คุณพ่อ
พ่อเดชครับ
พ่อเดช บ้านหนองทุ่ม บ้านหนองทุ่มนะครับ ครับผม 97,000 เนาะพ่อเนาะ นี่นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม กิ่งกลางสอบถามคุณพ่อได้ครับผม ควรดีควรหาบเงินหาบทอง นี่ครับผม แม่ลูกคมนี่ โอเคครับคุณพ่อ มันหมานเด้อครับเด้อ ครับผม นี่นะครับเด้อ เปิด 45,000 ดิคุณพ่อ นี่แหละครับผม เป็นควายแม่สาวหรือว่าได้ลูกมาไปพ่อเนี่ย ควายแม่สาวเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ นี่ครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม ตาเตี้ยมเจียมจ้ำชัดเจนเลยครับเด้อ 45,000 เนาะพ่อเนาะ เอาคุณพ่อเอาเบอร์โทรศัพท์นี่ครับผม
จักเบอร์โทรศัพท์
จำ
ผมแตก
เตี้ย จำบ่ได้เนาะคุณพ่อ ควายอยู่หนองแวง กุดคำเมยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคครับพ่อ มันๆ
ครับ
นี่เด้อครับเด้อ บรรยากาศงัวครับผม งัวนี่ก็ของพ่อสิครับเนี่ย
งัวก็ของผม 37
นี่ 37,000 โอ้ย เบอร์โทรศัพท์บ่มีไว้
เออ มันโทรศัพท์ตก
นี่นะครับผม 37,000 เป็นงัวแดงเด้อครับเด้อ ตลาดนัดนี่ครับเป็นรอบที่สองครับผม นี่ครับผม งัวเฮากะบ่ทันได้หลาย ผู้ซื้อขายก็พอได้จับได้บายอยู่ครับ นี่แหละครับเด้อตลาดนัดนี่ เปิดทุกวันอาทิตย์ครับผม มาบ้านหนองสลาก็ได้ครับผมผู้ใดสนใจก็มาชมได้เลยครับเด้อ
19,000ครับ
แม่หมันบ่ครับนี่
ได้ครับ
ท้องหมัน
ท้องวันที่มีใบครับมีใบ
โอ้นี่เลยครับเด้อ พ่ออย่างพ่อพันธุ์ นี่ครับผม ท้องได้จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณ3 เดือนแล้วครับท่านว่าท่านทับท่านว่า
โอ้นี่ครับผมประกันท้องเนาะครับเนาะ
ประกันท้องครับ
มีใบมีหลอดพร้อมครับผม ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
ตัวที่4ครับ
ตัวที่4คือเปิดไว้เท่าไหร่ก็
79,000
ตัวเดียวแม่นบ่เนี่ย
บ่กับลูกมาเลย
โอ้แม่ลูกเตี่ย
ครับ
แม่ลูกเด้อครับเด้อ ปลาตัวหัวแม่ลูก 79,000 เลี้ยงง่ายบ่ฮู้บ่ครับนี่ บ่ไรสนตัว นี่ครับเด้อตัวผู้นี่เป็นลูกของพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้ ผมเพิ่นบ่ได้ถามมาเลยครับ
โอ้ครับผม
ครับผมซื้องัวบ้านไหมครับ
ครับ
งัวบ้าน
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับผม
099ครับ
099
606
606
1262
1262ว่าห้อยใส่ครับผม
อยู่หนองบัวเงินครับ
หนองบัวเงินนี่คืออยู่ อำเภอ
โนนสังครับ
โนนสัง สองตัวเนี่ยเจ็ดเท่าไหร่ก็
79,000ครับ
ป้าตัว FC ครับผม สองตัวนี่ 79,000ต่อรองได้อีกบ่นี่ครับนี่
ได้ครับได้
นี่ครับผม 79,000เอาโอเคมีอีกบ่ครับนี่
ได้ครับ
มีอีกบ่ครับนี่
ครับผมมีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้เนาะครับเนาะโอเคมันๆนะครับเด้อ
เปิดหา 25ไหม
สองตัว
แม่น
ก็ถึงอยู่นั่นได้ผมแม่มันหลายครับ
เนี่ย สองตัวนี้เปิด 55,000ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ตกตัวละ 20,000 กว่าเนาะพ่อเนาะราคาเนี่ยก็ต่อรองได้ ฮู้บ่คุณพ่อ
ฮู้อยู่
นี่นะครับเด้อ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับ เขาเอิ้นว่าเป็นงัวสายพันธุ์อะไรครับพ่อ
สายพันธุ์ บ้านเฮานี่ล่ะ
นี่นะครับผม 55,000เนาะคุณพ่อเนาะเอาเบอร์โทรศัพท์ให้คุณพ่อ
082
082
645
645
3362
3362งัวเฮาใส่คุณพ่อ
อยู่บ้านข้อพ่อว่อนบ้านข้อ
อำเภอ
โนนสัง
โนนสังเฮานี่เนาะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อ FC ครับผม คันเพิ่นมักตัวเดียวก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้มักตัวเดียวได้
มาชม
กล้าต่อเพิ่นก็ได้
แม่นครับผม นี่เด้อครับผม FC ครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงน้ำคุณพ่อได้นะพ่ออย่างก็คือพ่อ
พ่อถาวรบ้าน
พ่อถาวรบ้านข้อนะครับเนาะ
อดีตรองนายกเทศบาลบ้านข้อ
โอเคครับคุณพ่อมันๆนะครับเด้อ ครับผม
เปิดราคา45
45,000นี่ท้องว่างบ่พ่อ หรือมันแล้ว
มันแล้ว
ประกันมันบ่พ่อนี่
ประกันเลย
ท้องพ่อได้ครับผม
ผสมกันข้อย
ผสมบ้านๆเฮานี่บ่
ครับผสมข้อยนี่ผสมโตเขาเอิ้น
นี่นะครับผม คุณพ่อมาสองตัวเนาะพ่อเนาะตัวนั้นตัวนึงตัวนี้พ่อเปิดราคาเท่าไหร่ก็
45
เบอร์โทรศัพท์ด้วยคุณพ่อ จำได้บ่
จำได้
เอาเบอร์ได้พ่อ
085
085
4538
4538
488
488พ่อยังครับผม
พ่อแก้วครับ
คุณงัวเฮาใส่คุณพ่อ
ฮะ
งัวเฮาอยู่บ้านใด
บ้านหกปัวครับ
อ๋อครับผมตัวนี้ที่พ่อเปิดเท่าไหร่เนี่ย นี่ครับผม
เปิด45คือกันครับ
ราคาเดียวกันแม่นบ่
มันเป็นแม่นาง
ตัวนี้เป็นแม่นางนะพ่อนะตัวนั้นเคยได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกสองตัวแล้ว
ลูกสองตัวเขาประกันท้องนะพ่อนะตัวนั้นเนาะ
มันติดแล้วตัวนี้
ครับผมตัวนี้เป็นงัวแม่นางเด้อ
ครับแต่มันเป็นแม่นาง
ราคาเดียวกันเนาะคุณพ่อเนาะ
เดียวกันเลย
นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจ กับคุณพ่อเนี่ยครับสองตัวเนี่ยครับกิ่งกลางสอบถามคุณพ่อได้ โอเคครับคุณพ่อมันๆนะครับเด้อครับผม
15ตัวนั้น10นึง
นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผม โอ้ยเป็นพ่อพันธุ์เนาะพ่อเนาะ
พ่อพันธุ์ครับ
เป็นพ่อพันธุ์
นั่นลูกของพริกแดง
ตัวนี้เปิดไว้55,000
ครับผม
โอ้ทับได้ไหมพ่อเนี่ย
ทับได้แล้วครับ2 ปีแล้ว
ทับได้เลยนะครับเด้อ2 ปีแล้วครับผม
ครับ
นี่ครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้อ ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยคุณพ่อ
082
082
142
142
8774
8774นะพ่อเนาะงัวเฮาใส่พ่อ
บ้านโนนสมบูรณ์ครับ
มนุษย์สมบูรณ์
ครับโนนสมบูรณ์นี่แหละ
ตัวนี้เปิด55,000
ครับผม
และตัวนั้น
11ครับ
ตัวนี้11นะพ่อเนาะ
ครับลูกพริกแดง
ลูกเจ้าพริกแดงนี่ครับผม100,000ครับผม ราคา100,000กับราคา55,000ครับผม มักแบบใดเนาะพ่อเนาะเรียกเอาเลยครับผม รับประกันบ่นี่ครับผมขาทุกขาถอนทุกอย่างเนาะ
ครับ
นี่ครับผม นี่เด้อครับเด้องัวพ่อพันธุ์ครับผม นี่ครับผมลูกเจ้าพริกแดงนะ ใครสวยเด้อพ่อเด้อครับผม FC ครับผม ตัวนี้ก็
แม่ลูกแบบ เรดดากอน
ตัวเนี้ย
ครับแม่เป็นลูกเด็กลูกเรดดากอน
นี่ครับผม
แม่ของตัวนี้
เจ้าพริกแดงมาดิ
ครับผม เมื่อ2 ปีพอดีครับ2 ปี
2 ปีพอดี
ครับ
นี่ครับผมโอเคครับคุณพ่อมันๆนะครับเด้อ
ครับครับ
นี่ครับผมตัวนี้50,000กว่าโอเคครับ นี่นะครับเด้อ FC ครับผมบรรยากาศครับผม เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับนี่ครับผมเปิดทุกวันอาทิตย์ ผู้ใดอยากจะได้หรือว่านายฮ้อยคนใดที่อยากจะเอางัวเอาควายมาเลี้ยงเด้อครับเด้อนี่ครับผม นี่ครับผมบรรยากาศครับ นี่เด้อครับเด้อผสมไปพ่อนี่ควายแม่สาว
เป็นกล้วยแม่สาวมันขึ้นมาแล้วล่ะมันขึ้นเดือนนึงแล้วว่าซั่นเขาว่าแต่ว่ามาอยู่นำผมมันก็บ่ได้โดนเนาะ
โอ้นี่เด้อครับเด้อความสูงเท่าไหร่คุณพ่อ ประมาณ
ตรงนี้ประมาณ126คนตัวโอ้มันถึงบ่ ยืนมันเชื่อม
126นั่นดิพ่อ
บ่แม่นบ่แม่น
มันจะไป130พุ่นละ128 29อยู่นี่นะครับเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม
ก็ได้นะ
เล็บแข้งเล็บขาดี ยืนเชิดดีนะครับเด้อ พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
ผมเปิดไว้ 95 ไหม
95,000 นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
083
083
329
329
3155
3155 เด้อครับเด้อ
ครับผม
คุณพ่อ
นิเวศ หลากำนันบางเสือ บ้านขาม
<laughs> คือเก่า
คือเก่า
นี่เด้อครับผม ผู้ใดสนใจครับผม ของคุณพ่อกำนันสุเวชเด้อครับเด้อ นี่ครับผม มาชมตัวจริงได้
นายก อบต.
ครับผม เป็นทุกอย่างแล้วพ่อ
ต้องเอื้อนจ้ำแล้วก็แล้วดอก
ครับผม ครับ เป็นจ้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันๆ เด้อครับเด้อ
แล้ว
เอื้อนจ้ำแล้วก็แล้ว นี่เด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม บรรยากาศครับผม
เท่าไหร่พ่อเจ้าขายได้เนี่ย
ตลาดเปิดใหม่
ให้มา แต่ว่า
เอามา 55,000 บ่ได้ติพ่อ เอาก็ให้กันคำแรกมันก็ธรรมดาตัวพ่อ ของซื้อของขายของ
เป็นงัวผู้เนาะพ่อเนาะ
ครับ งัวพ่อพันธุ์
งัวพ่อพันธุ์ครับผม ฮู้บ่ครับผม เลี้ยงง่ายบ่ ฮู้บ่ มันสนคนบ่
บ่ครับ บ่
นี่เด้อครับ
ไม่ มันน่ะสนเข้ามาจากตื่นแน่อยู่ แล้วก็ไปได้อยู่
งัวได้จักปีแล้วครับ
ปีกว่าครับ
ได้ปีกว่าเด้อครับเด้อ นี่ครับผม นี่ครับผม
ตื่นย่านแน่ มันสนเข้าไหม มันหัก
เล็บแข้งเล็บขาครับผม ยาวดีเด้อครับเด้อ เปิดไว้ 55,000 ติพ่อ
ขาตรงครับ
เป็นสายเลือดจังใดพ่อ เป็นลูกของผู้ใด
เอสเคตัว
เป็นลูกเอสเคนะครับเนาะ โอ้ ยาวดีครับผม เอาขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
เราคิงดี
เบอร์โทรศัพท์
จำบ่ได้
จำได้บ่พ่อ เบิ่งด้วยล่ะ นี่ครับผม เบอร์ใดก็พ่อ
นี่เบอร์ใต้
0926395083 ครับผม พ่อหยังครับผม
ล้วนครับ
พ่อล้วนเนาะครับเนาะ
ล้วนก็ได้ หนูก็ได้ นี่ยาย อันนี้
งัวเฮาอยู่ไสพ่อ
งัวอยู่บ้านนาล้อม
บ้านนาล้อมนี่
ครับ หนองแสงนี่แหละ ไทยอ่อน
โอ้ หนองแสงนาล้อม ดินไชยอ่อนเด้อครับเด้อ 50,000 เท่าไหร่ก็พ่อ
อยาก 55,000
55,000 ต่อรองได้นะพ่อเนาะ เป็นลูกซ้ายของเอสเคบ่ครับ นี่ครับผม ราคาเขาก็ต่อ ไว้ปีกว่าเด้อครับเด้อ นี่ครับผม บรรยากาศในสนามครับผม นัดต่อไปนี่สิหลายกว่านี้เด้อครับเด้อ โอเคครับผม นี่เด้อครับเด้อ แม่ลูก เป็นลูกของผู้ใดเนี่ยครับเนี่ย บ่รู้มันบ่ โอ้ย นี่ครับผม แม่ลูกนี่เนาะ
ครับ
ลูกตัวนั้นเป็นลูกเอสเคนั่นก็
KF31
โอ KF31 ครับผม
แยกเพศได้ โอ้ย ตัวผู้นี่แหละ
เจ้าแยกเป็นตัวผู้เลยติ
ว่าเพศเมียแล้ว
อยากได้ตัวแม่
ครับ
นี่นะครับเด้อ เพิ่นแยกเพศตัวแม่ครับผม แต่ว่าบัดได้ตัวผู้ โอ้ คือเฮ็ดดีแท้วะ มาตรฐานแท้เนาะ เปิดเท่าไหร่ครับผม
แม่ลูกกัน 12
เปิดไว้ 12 นะครับเนาะนี่ครับผม แม่ลูกเปิดไว้ 12แล้วตัวนั้นเด้
แม่นาง 80,000
80,000 ครับผม นี่
ลูกซีไว้
มีใบบ่ครับ
มี
มีใบมีหลอด
มีหลอดมีใบ
แล้วก็ตัวนี้แยกเพศก็มีใบมีหลอด
มีครับมี
โอ้ FC ครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย
0 08 086
0644
819895
81895
ครับ
งัวอยู่ไสครับผม
อยู่หนองสลาครับ
หนองสลานี่เนาะครับเนาะบ้านเดียวกับพ่อใหญ่แก่นเนาะ
หนองสลา
นี่ครับผม FC ครับโอเคครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็
8ครับ
80,000 นะครับเนาะ
80,000
เอา
แม่ลูกกัน 12
แม่ลูกนี่ 12 ตัวนี้ก็ได้เป็นลูกแม่นั่นบ่
แม่นอันบางนี้เป็นน้อง
อ๋อนี่เป็นน้องนะครับ
แม่เดียวกัน
ผู้ใดจะเอาก็คือแบบเอาเบิดก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ราคา
ต่อได้
โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อครับผมครับ นี่เลยครับเด้อแม่ลูกลูกผู้ลูกแม่ครับนี่
ลูกผู้ครับผม
ลูกผู้เด้อครับเด้อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 44,000 ครับ
44,000 นะครับเนาะ แม่ลูกลูกผู้เด้อครับเด้อนี่ครับผม งัวเฮาจะขาดน้ำเลี้ยงสถานะตอนนี้ท้องบ่ครับนี่ ขึ้นแล้วบ่ทันได้ผสมนะครับเนาะ 40,000 ครับผม ระวังดีดเนี่ยล่ะโอ้น่าขึ้นแล้วครับผม 44,000 นี่นะครับผม FC ครับผม ราคานี่ต่อรองได้นะครับ
ครับ
ตัวนี้กับแม่นมันบ่ครับนี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
22,000 ครับ
ตัวนี้ 22,000 นะครับเด้อ
ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วคือกัน
เป็นงัวแม่สาวบ่ครับเนี่ย
แม่สาวครับ
งัวแม่สาวขึ้นแล้วครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์ได้
089
089
709
709
9425 ครับ
9425งัวเฮาอยู่ไสครับ
ว่าอยู่โนนสังครับ
อยู่โนนสังเด้อครับเด้อ
เพื่อเลยครับ
ครับผมมันๆเด้อครับเด้อ
ครับ
อันนั้นได้แม่นบ่
บ่ครับ
อ้าวโอเคครับผม นี่เด้อครับเด้อ
ครับ
เป็นงัวน้อย
แม่นงัว
เปิดไว้ 19,000แม่นบ่พ่อ
แม่น
19,000 ราคาเฮาต่อรองได้เด้อครับเด้อ
9,000 บาท
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยคุณพ่อ
082
082
301
301
4511
4511นะพ่อเนาะ งัวเฮาอยู่ไสพ่อ
อยู่บ้านข้อตลาดบ้านข้อนั่นล่ะ
ตลาดบ้านข้ออ๋อ นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผม ผู้ใดสนใจก็สอบถามคุณพ่อได้นะครับเด้อ 19,000นี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผมมันๆครับผม นี่ครับผม แม่ลูกเนาะพ่อเนาะลูกผู้ลูกแม่ครับผม
ลูกผู้ครับ
โอ้ก็จะไงทอแม่ล่ะครับผม นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อนี่ครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ40,000
40,000
7,500
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
061
061
065
065
3536
3536 ครับผม งัวเฮาอยู่ไสคุณพ่อ
อยู่โสกจานครับ
อยู่โสกจานนะครับเนาะ อำเภอหยังพ่อ
อำเภอโนนสัง
อ๋อ
ตำบลโนนสัง
ครับผมครับ โอเค มันหมานครับคุณพ่อครับผม ครับผม ตัวนี้เด้อพ่อ
ตัวนี้เด้อ ไม่เจ้าของเพิ่น
โอ้ นี่เลยครับเด้อ เอฟซีครับผม บรรยากาศอยู่ในตลาดครับผม สนามครับผม
มาตลาดใหม่ โฆษณาบักขิก โฆษณารถรับจ้างนำได้ล่ะ
บักขิกขายเท่าไหร่คุณพ่อ
350
350 นะพ่อเนาะ
มีแต่ราคาใดไป
มีแต่ราคา
ผู้เช่าห้อง
นี่ครับผม
เออ มีราคาเดียวละ 350 นี่
350
เอาแต่หมากมันนี่
ครับผม
200
คันผู้ใดอยากได้ก็กิ้งก้างสอบถามพ่อแก่นได้เด้อครับเด้อ มีรถรับจ้างพร้อม แม่นบ่พ่อ
เอาแต่หมากมันนี่ รถลูก
พ่อมีรถรับจ้างพร้อมบ่เนี่ย
มีครับ
ผู้ใด
ทั่วประเทศ
นี่เด้อครับเด้อ
มีแต่ไปใส่กล้วยแม่นางหน่อย
โอเคครับ คุณพ่อมันๆ นะครับเด้อ นี่ครับผม บรรยากาศในสนามครับผม
ชุด 250
350
นี่ครับผม นัดหน้าสิหลายกว่านี้ครับผม นัดนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ นี่ครับผม บรรยากาศอยู่ในสนาม งัวควายเฮาก็บ่หลายปานใด นัดต่อไปก็ค่อยว่ากันนะครับเนาะ คันสั้นก็เท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆ มาให้เอฟซีหรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ
โอ้ย งัดสามวัดหรอก